14 กันยายน 2562 ผู้สื่อข่าวได้รับการบอกเล่าจากประชาชนว่ามีกลุ่มนักดนตรีของจังหวัดสระบุรีว่ามีดนตรีทำการแสดงหลายๆสถานที่เพื่อขอรับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคอีสานเนื่องจากว่าอิทธิพลของพายุโพดุลประชาชนดังกล่าวในจังหวัดสระบุรีภูมิใจกับนักดนตรีที่สละเวลาสละทรัพย์ส่วนตัวมาเล่นดนตรีรับบริจาคสิ่งของประเภทน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งเครื่องนุ่งห่มแพมเพิร์สผ้าอนามัยต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปสอบถามนายบรรณกรเนตรสว่าง 36 ปีตำบลพุแคอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นเจ้าของวงดนตรีแบล็กการ์เด้นเล่าว่าตนเองพร้อมกับเพื่อนๆวงดนตรีในจังหวัดสระบุรีเช่นวงดนตรีอูดอินเตอร์วงดนตรีหินอ่อนแบนสระบุรีวงดนตรีพรหมาป๋าเวียนโปรโมชั่นกุลิสราแดนเซอร์และยังมีอีกหลายวงดนตรีที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อพวกตนรวมตัวกันออกแสดงดนตรีตามแต่ละสถานที่เมื่อวันที่ 8 กันยายน 62 แสดงดนตรีตามตลาดหัวปลีอำเภอเฉลิมพระเกียรติ 9 กันยายน 62 แสดงดนตรีที่ตลาดนัดสี่แยกพุกรางอำเภอพระพุทธบาท 11 กันยายนแสดงดนตรีที่หอประชุมเทศบาลตำบลดอนพุธอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี 12 กันยายนแสดงดนตรีที่ตลาดนัดหนองผักชีอำเภอหนองแค 15 กันยายนพวกตนกับกลุ่มเพื่อนๆวงดนตรีแสดงดนตรีที่วัดพุแคอำเภอเฉลิมพระเกียรติซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่จะปิดรับการบริจาคสิ่งของนายบรรณกรกล่าวว่าตนพร้อมเพื่อนๆวงดนตรีในจังหวัดสระบุรีอยากจะช่วยเหลือพี่น้องภาคอีสานที่ประสบภัยอุทกภัยน้ำท่วมโดยใช้ชื่อว่าคอนเสิร์ตไทยช่วยไทยเราคนไทยเหมือนกันต้องช่วยกันโดยพวกตนและผองเพื่อนนำดนตรีออกแสดงแต่ละที่รับของบริจาคสิ่งของพวกตนทำด้วยใจออกค่าใช้จ่ายกันเองไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นหวังเพียงแค่ได้รับบริจาคสิ่งของจากพี่น้องประชาชนเท่านั้นซึ่งสิ่งของที่ได้รับบริจาคมานั้นได้แก่น้ำดื่มอาหารแห้งข้าวสารเครื่องนุ่งห่มแพมเพิร์สผ้าอนามัยสิ่งของที่ได้รับบริจาคมามีเป็นจำนวนมาก 17 กันยายน 2562 พวกตนก็จะนำสิ่งของที่ได้รับบริจาคมาไปมอบให้กับพี่น้องภาคอีสานที่ยังขาดแคลนสิ่งของซึ่งเดือดร้อนอยู่เป็นจำนวนมากและที่แรกที่จะไปลงช่วยก็ได้แก่ที่จังหวัดอุบลราชธานีในการขนส่งสิ่งของบริจาคครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนรถ6 ล้อ 3 คันจากหน่วยกู้ภัยสว่างรัตนตรัยสระบุรีนำขนสิ่งของทั้งหมดไปให้กับพี่น้องภาคอีสานด้วย